เผยสเปคเซ็นเซอร์กล้อง IMX966 จัดเต็มไม่แพ้ IMX989 คาดใช้บนสมาร์ทโฟนเรือธงชิป Snapdragon 8 Gen 3 เร็วๆนี้ โดยเซ็นเซอร์กล้องบนสมาร์ทโฟนก็เป็นอีกเรื่องที่แข่งขันและมีการอัปเกรดไม่แพ้ชิปเซ็ตเลยนะครับ ซึ่งในปัจจุบันตัวท็อปที่ครองตลาดก็คือ IMX989 เป็นเซ็นเซอร์กล้องมือถือที่ใหญ่ที่สุดระดับ 1 นิ้ว แต่ล่าสุดครับก็ได้มีข้อมูลของ IMX966 ว่าที่เซ็นเซอร์กล้องเรือธงรุ่นใหม่ที่มาพร้อมกับชิปเรือธง Snapdragon 8 Gen 3 ออกมาแล้วครับ โดย Digital Chat Station รายงานว่าเซ็นเซอร์ IMX966 จะเป็นตัวเลือกให้เรือธง Snapdragon 8 Gen 3 ในช่วงปลายปีถึงต้นปีหน้าหลายรุ่นเลยครับ เพราะมีความละเอียดถึง 50 ล้านพิกเซล ขนาด1ส่วน 1.4 นิ้ว พร้อมระบบกันสั่นแบบ OIS นอกจากนี้ทาง Digital Chat Station ยังเผยอีกว่าตัวเลือกการใช้งานกล้อง Periscope จาก OmniVision OV64B ที่มีระยะ Optical Zoom 3 เท่า ก็จะเป็นแนวทางที่ใช้กันเยอะมากบนเรือธงที่มีชิป Snapdragon 8 Gen 3 ที่จะเปิดตัวเร็วๆนี้ครับ โดยเซ็นเซอร์ตัวใหม่นี้ดูแล้วก็น่าสนใจไม่น้อยเลยครับ แต่หากเทียบกับสเปค IMX989 เซ็นเซอร์เรือธงในปัจจุบัน IMX966 จะมีขนาดเซ็นเซอร์ที่เล็กกว่า 1 นิ้ว ซึ่งคงต้องรอดูผลลัพธ์กันอีกทีนะครับว่าจะแตกต่างกันมากน้อยแค่ไหน เราคงต้องรอดูรายงานกันก่อนนะครับ โดยก่อนหน้านี้ระบุว่า Xiaomi 14 Pro จะมาพร้อมกับเซ็นเซอร์กล้องตัวใหม่ ขนาด1ส่วน 1.4 นิ้ว ที่มีความเป็นไปได้สูงว่าเซ็นเซอร์ IMX966 ที่ว่านี้จะเริ่มใช้บนสมาร์ทโฟนเรือธงรุ่นถัดไปของ Xiaomi เป็นรุ่นแรกหรือเปล่านะครับ